สองหรือสิเป็นสามคน
ตัวที่สามมาแล้ว ตัวไหนพ่อตัวไหน
ลองหาเบิ่งหาก่อนสองศูนย์สองอ่ะ
สองศูนย์สอง
ค่ะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านสุขสุขคนนะ
สองศูนย์สอง รอลุ้นค่ะพี่น้อง
มายาตะเคียนนะคะ
สองเหรอพอไส้เนาะ สองศูนย์สอง โอ้เราละมักให้ตั้งแต่เลขเลขแบบนี้เนาะ
สองหนึ่งสอง
พอไส้ของหมวดนั่นก็สองหนึ่งสองออกห้าน้อยสามตัว งวดนี้มันสองบ่พอ
สองหางเงาหรอ
หางยาวแล้วอ้าว สองหนึ่งสองพ่อชาย โอ้สองศูนย์สอง
สองศูนย์สอง
สอง
สรุปสามตัวเนี่ยพ่อตัวใดก็ครับ
สอง
ตัวไหนครับพ่อ
สองศูนย์สอง
สอง
สองศูนย์สอง
สองค่ะ
ชัดเจนครับ
ตัวใดพ่อตัวใด
สองศูนย์สอง
สองศูนย์สองสอง
นะคะ
เขียนแบบ
อืม
ชัดเจนนะพ่อเนาะ
ตกมันนะคะ
เขียนให้มา
นี่แค่
ลืมลืมเลย
ทายเบิ่ง
สองจ้า
เอา ตามคิวเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งไกลๆเอา
ก้อนหมูเด้อ
เอาเจ็ดตัวเบิ่งนะ
ตามคิวตามคิว
มาก่อนเด็กก่อนสันบ่
มาก่อนเลยก่อน
ตัวใดละเจ็ดตัว
อะไรเจ๊
สองศูนย์สอง
สองศูนย์
ชัดบ่
ชัด ชัดเจนมากพี่น้องสองศูนย์สองบู
ไอ้ที่ว่าเจ๊เห็นศูนย์เก้านั่นสี่ให้เบิ่งก็ดู
เอา บัดมาไก่ๆคือเป็นเลขหาเนาะบัดนี้เนาะ
ว่าแนวนั้น
มาไก่ๆเป็นเลขหานี่พี่น้องนี่เลขหา
เป็นไก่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 นะครับ
ห้อยเจตูก็เห็นเห็นศูนย์เก้า เห็นศูนย์เก้าสรุปเจตูเห็นห้าศูนย์เก้า
สามตัวหาศูนย์เก้า
แมนพอใต้ได้สองศูนย์สอง
สองศูนย์สอง
ห้าศูนย์เก้าเด้อพี่น้องเด้อ
มันจะเฝ้ายืนอยู่หันซะก่อน
ยืนเฮ็ดหยัง
เออที่ยืนถ่ายรูปให้เจ้าไหม
อ๋อ
เป็นหลักฐานไหม
หลักฐาน
อืม
ห้า ศูนย์
เดี๋ยวท่านไปกดกล่องอยู่เอาไม้กระดูก
เดี๋ยวได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามือสองบ่เว้าบ่เว้า
พ่อพ่อพ่อยับเข้ามาพ่อ
มาพ่อมาบ่เว้าบ่เว้า
ยืนยันตัวเอง
ยืนยันตัวเองเด้อพี่น้อง
ยืนยันตัวตนเลยค่ะ
หนึ่งสองสามตัวที่แรกห้าศูนย์เก้า
ค่ะห้าศูนย์เก้า
แมนพอใส่ได้ตัวใด
ได้เนี้ยมาได้ตัวไหนพ่อ
ได้สองศูนย์สองครับ
สองศูนย์สอง
สองศูนย์สอง
สองศูนย์สองนะครับผม
นะคะ เอฟ ซี แม่ตะเคียนตกมันห้างวดติด
หางวดติดว่างันเขาศูนย์หก
แน่นอนแน่นอน
ย้ำอีกรอบ
นานนานเหมือนกัน
เจ๊ตูเห็นห้าศูนย์เก้าพอใส่
เห็นสองศูนย์สอง
อีกรอบนึง
สองศูนย์สองครับนี่
ห้าศูนย์เก้า
สองศูนย์สอง
งามบ่เลขข่อย
ห้าศูนย์เก้าแล้วก็เลขทูบสองศูนย์สองเนาะคุณพ่อเนาะ
เจ้าเมดหมองไทยค่ะเนาะมาไทยเอากล่องข่อยนี่เนาะเดี๋ยวก็ตึกได้
เข้าผิดแล้ว
ค่ะ
โอ้ขออนุญาตถ่ายเลขทูบแม่พี่น้อง
ใช่ครับ
พอใส่ได้ตัวใดก็
สองศูนย์สอง
สองศูนย์สองเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ จุดทูบได้สองศูนย์สองเด้อท่านผู้ชมค่ะ
ห้างวดติดนะคะ
มื้อนี้สิเป็นต้นตะเคียนที่อยู่กลางวัดป่านะจ๊ะเนาะ
เห็นเกินพอใช่บ่
เป็นต้นตะเคียนตกน้ำมันนะคะ
สองศูนย์สองนะคะสองศูนย์สอง
เอามือลูก
ค่ะซึ่งต้นนี้ก็คนมาขอโชค
เห็นแต่อันนี้ละพี่น้องเห็นแต่อันนี้ละ
คือกันดูเนาะ อันใดเนาะบัดนี้
เห็นแต่ในทูบนี่ละ
เห็นแต่หยังขอ
นี่ก็เป็นล่างๆคือสองศูนย์สอง
เออ
ตัวใดเจ๊
เอ้า
ตัวใดเจ้าเห็นอยู่
เห็นคือกันบ่
นี่ในทูบนั่นสองศูนย์สอง
สองศูนย์สอง
มาเบิ่งในนี่คล้ายๆสองคือกัน
คล้ายๆสองคือกัน
ข่อยก็เลยว่าโอ้เพิ่นให้แล้วสามโตนั่นสองศูนย์สองจัดไปสองศูนย์สอง
จัดไปเลยแมันบ่เจ๊
สองศูนย์สอง
งวดที่ใดนี่เจ๊
เห็นคือกัน
เจ็ดมกราสองห้าหกเก้า
ตัวไหนครับ
แม่นบ่พ่อ
สองศูนย์สอง
ใช่มาเนี่ย
มายืนยันตัวเอง
ยืนยันตัวเอง
พ่อจุดธูปได้ตัวใด
สองศูนย์สอง
สัตว์บ่เลข
ครับ
พ่อฝันบ่
ไม่ได้ฟังครับมาขอกัน
บ่แต่ว่างวดนี้เพิ่นคือสิให้เฮาอยู่ดอกเนาะนะพ่อมักตัวใดส่วนตัวพ่อนั่นคือว่ามักเลขทะเบียนรถพร้อมบ่
ให้ ทะเบียนรถตัวใดพ่อ
สามศูนย์แปดห้าครับ
สามศูนย์แปดห้าอืม
สรุปของพ่อชายสองศูนย์สองกับสามศูนย์แปดห้าพี่น้อง
อืม
เนาะ
จ้ะ
อ่ะขอบคุณอะไรพ่อ
ขอบคุณค่ะ
สุขๆวันหมานเด้อพี่น้องเด้อ
รวยรวยปังปังๆพี่น้อง
ค่ะ
ซื้อพอใช่จะซื้ออันนั้นมาจากบาท
ผมก็ยังดอก
บ่บ่
ก็ได้ ยี่สิบบาท
ของแม่ตะเคียนตัวตกมันนะครับก็กล่าวมาจุดธูปขอนะครับ
น้ำกัน
คนในสามตัวนะครับเรื่องสองศูนย์สองครับได้เข้ามากับสาธุนะครับ ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ รัฐบาลไทยสิบเจ็ด
ค่ะเป็นบรรยากาศอยู่ในปราสาทเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่ง สังเกตเบิ่งโลดค่ะพี่น้อง เป็นป่าช้านะคะล้วนๆเป็นวัดป่าธรรมะกลางคืนนี่สิเป็นตะยานเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ขนคิงลุกนะคะ อืม ตอนนี้ก็
โอ้หางวดติดบ่เออมาถนัด เพราะว่าข่อยถืออีหลี
โอ้
ไปถือกี่หลี
มาพี่มาพี่เจตู้ถือกี่หลีว่าซั่น
ไปถือกี่หลีนี่
โอ้
อันนี้ล่ะ
ไปจับใจ
มองนี่บอกว่าแม่นหั่นน่ะ
ค่อยว่าจะไม่เอาแล้ว แต่ว่าเจ้ามักอีหลีนี่นะเขาก็มัก
อืม
ก็ถืออีหลีข่อยก็มัก
เนาะเอามันแดดซองหนาเจ้าเจเนี่ยมัน
คือว่าเห็นเนาะ
บ่เนี่ยเดินมาหน้านี่ เออนั่นล่ะโอเคเดี๋ยวจะเข้าเด้อ
เอาบังกล้องบ่
โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ลงแล้ว จุดไหม
เดี๋ยวจะเข้าไปอยู่ค่ะ
ไม่เจ้าไล่สดบ่
บ่แล้วเอาคลิปนี่แหละ
ของข่อยไล่อยู่
ไม่
อ่า
มื้อนี้โอ้มื้อนี้เบิกทรัพย์คือบ่อ้วกอาก
ฮะ
มื้อนี้เบิกทรัพย์
เจ้าจะมาตาอ้วกอากจังไดเดี๋ยวนี้
เพิ่นบ่สู้เนาะ
เดี๋ยวเอาไปอั่นเอาไปอั่นห้องค่ำเสร็จเลย
เอามาสร้างบาท
โอเคคือดมยาดมเนาะหวานนี่เสร็จ เจ้าของที่เสียก่อนเขา
พวกผมเคยมา ครั้งที่สองนะเจ๊เนาะ
ครั้งที่สอง
ประวัตินี่เป็นแบบไหนเจ๊แม่นคักเลยว่ะเจ๊
ที่แรกที่แรกเพิ่นมาปฏิบัติอีหยังอยู่นี่ล่ะข่อยมาข่อยมาหาพระครู มาเพิ่นเลยบอกว่าเจตู่ต้นตะเคียนอยู่หั่นเด้อ ข่อยเลยเข้ามา ข่อยเข้ามารอบแรกมาขอ มาขอเพิ่นบ่ได้มาขอหรอกมาย่างมาเบิ่งซื่อๆน้องเขาหอมน่ะเพิ่นเห็นตัวเลขขึ้น ก็เลยบอก มันก็กระถูกนะบัดนี้มื้อนั้นก็เลย เป็นคืดน้ำเพิ่น ก็เลยมา พี่น้อง หางติดแล้ว พวกพวกเจ้าผัดสิว่าข่อยเว้าโพดเนาะคันถือคือสิบ่รวยแม่นบ่
อืม
ถือแล้วข่อยก็ใช้ข่อยก็จ่ายแต่ว่าข่อยบอกเลยว่างหันนี่อยู่นี่ให้ศูนย์เก้าเม็ดเดียว
อื
มันออกศูนย์หก
โอ้ยข่อยก็ได้ข่อยน่ะจุดธูปได้เก้าเก้าศูนย์น้องเขาหอมนั่นเห็นศูนย์หก
โอ้
ข่อยก็เลยไปซื้อซื้อน้ำน้องเขาหอมซื้อของกับของน้ำ พี่น้องเพิ่นก็ได้เบิ่งคลิปอยู่ดอกข่อยก็ได้ออกคลิปหมู่เจ้าไปอยู่
ห้างวดเลยใช่ไหมเจ๊
ห้างวดแล้ว
ชาวบ้านแถวนี้ถูกถูกปะ
หน่วยแถวนี้เขาเจ้าก็สิบ่ถือกอยู่บ่เพราะแต่ว่าแต่ว่างวดไอ้งวดสามเจ็ดน่ะถือกหลาย งวดสามเจ็ดน่ะคนถือกหลายเพราะว่าเขาเจ้ามาจั่งซี้เขาเจ้ามาพ้อพอดีขอเนาะตัวเลขเพิ่นเขียนบักอย่างงามเลยเด้
โอ้
สามเจ็ดห้าสามเจ็ดแล้วถ้าเฮาไล่จั่งซี้ก็คือสามแปดเจ็ดขึ้นจั่งซี้เลยตัวเลขเพิ่น
คือห้างวดแล้ว
แม่นหางวดติดยายโซก็เห็นสองเห็นสองห้าแม่แอมเห็นหนึ่งห้าสี่ถือคักถือแน่ถือข่อยมักคักพี่น้องข่อยเว้าซื่อๆซะข่อยก็เลยคุ้มหมู่เจ้ามานำข่อยนี่ล่ะที่จริงแล้วมื้อนี้หมู่เจ้ามากินเลี้ยงข่อยถือเลขแม่นบ่
แม่นจ้ะ
บัดนี้มื้อนี้ข่อยก็เลยพาหมู่เจ้ามาเพราะว่าแสนมันแตกเนาะก็เลยคิดว่าปะเฮาไปเอาเลขแม่ตะเคียนซะก่อนมาพี่น้องทางไลฟ์สดข่อยสิพาไปเอางวดนี้ข่อยได้แล้วเด้อ
ตัวใด
ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้า
หมู่เจ้ามักกะจัดคัดกะพานอันนี้คือของข่อยบ่เกี่ยวกับจานโก
โอ้
เดี๋ยวหมู่เจ้าสิสับสนว่าเอา
ตัวใดก่อน
ห้าศูนย์เก้าสั่น
ศูนย์เก้าอันนี้เห็นอยู่แม่ตะเคียนเด้
ของเจตูเนาะค่ะ
แม่นค่ะ เห็นอยู่แม่ตะเคียนบ่ได้เกี่ยวกับผู้ใด
เห็น
บ่ได้เกี่ยวกับจานโก
สาม ตัวเลยบอกครับ
สามโตค่ะ
ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้า
ครับ
ถ้าพี่น้องว่ามันเป็นโตเก่าพี่น้องก็ไปตัดหาออกก็ได้ แต่โตตัดนั่นแหละที่มันสิออก
ค่ะ
เอาเต็มเต็มๆนะครับเนาะห้าศูนย์เก้า
แม่นใช่
ไปเบิ่งหมองแป้งแน่ว่าสั่น เอฟ ซี ว่า
แม่ตะเคียน
ไปฟังคำต่อก็เฮา
ที่อำเภอเสลภูมิจังหวัด
พี่น้องค่ะ แต่ว่าจุดเลขธูปตัวใดคะเซียนเตี้ย
ตามนะครับขอ
สองศูนย์สอง
รัฐบาลไทยนะครับ
ทูบสองศูนย์สอง
สองศูนย์สองเลขธูปนะคะ
ตะเคียนนะครับ
เอาบ่เอาอันนี้ก่อนเจ้าคุณโอปอน่ะต้องได้
โอ้ย
ค่ะ
เอา
ไปเที่ยว
ทองคำเดี๋ยวมันจะมืดครับ
ไปเอาคุณก่อนเนาะนั่งเอาอยู่คุณก็ได้แม่นบ่เออ
ค่ะเดี๋ยวจะพาเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะเห็นบ่เนาะ
หมู่เจ้าไปหนองคำเลยเดี๋ยวข่อยแวะไปเอาสมุดให้
ค่ะ
โอเคโอเค
เจ้าพาหมู่ไป
จำได้บ่ล่ะ
ไปไปทาไปทาอยู่บ้านน้องกรุงแล้วนะ
อืมก็ขี่ไปเรื่อยบ้านน้องกรุงอ่ะตลาด
ทาอยู่ทาอยู่ศาลาบ้านน้องกรุงเลย
โอเคโอเค
เดี๋ยวข่อยแวะเอาสมุดให้ข้าวเดียวพอใจรับเลยเด้อบ่ที่
อ๋อขอบคุณหลาย
เอาเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะ
เจ้าบ้านเขาได้เขียน
พอใจเพิ่นเป็นผู้มาขอเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นก็
ไม่ได้เขียน
ขอหมานเนาะค่ะเนาะ
เด้อบ่เอาฮอดเบอร์โทรให้กัน
เออค่ะเลขธูป
กินข้าวใสคือบ่เอิ้นโอ้งานกีฬา
ช่วยเด็กหน่อยช่วยเด็กหน่อย
โอ้เพิ่นตั้งมาเอาเลขตัวนี้เอารถคืออวยเอ้ารถข่อยอยู่ทางที่
ช่วยไปทั้งนั้นละจิ๋ว
ออกออกรถทางมันแคบพี่บุญธรรมทางนั้นเฮาไปอวยรถหมองหันรถมันมีหมองอวยอยู่ไปว่าหันก็เบิกทรัพย์เดี๋ยวมา
นี่เด้อพี่น้องค่ะเลขธูปเลขธูปจะได้ห้าสองศูนย์เนาะค่ะพอใส่เป็นมาจุดให้อ้าวคือเปิดนี้ล่ะนี่เด้อพี่น้องค่ะสองศูนย์สองนะคะเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะเอาสิไปต่อเด้อค่ะ เอฟ ซี ถ้ารับชม จะไปขึ้นไลฟ์สดต่อจะเป็นหม่องฝังคุ้มสมบัติเนาะค่ะ เป็นโพนเนาะค่ะ สิได้ไปเบิ่งในจุดนั้นเนาะค่ะเนาะอีกรอบหนึ่งค่ะเนาะอันนี้คือเลขธูปเนาะค่ะค่ะมีหลายสำนักหลายอาจารย์พี่น้องค่ะอืมสำหรับผู้ว่าอยากซองเบิ่งเอาเด้อค่ะ พี่น้อง จะได้ไปต่อนะคะ ไปหลายจุดนะคะมื้อนี้ก็อยู่ร้อยเอ็ดเนาะค่ะอ่าสำหรับคลิปนี้ลาลงไว้ก่อนค่ะหมู่สิไปแล้วว่าสั่นไปไสน้ออีกบาดนี้ปอสิพาไปไสบุกบัดนี้พี่น้องค่ะนั่นเลยพี่น้องอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะ